อ้อนอุ้ยนะคะ อ้อนอุ้ย อ้วก ชาอ้วก เหมือนกับว่ากระเพาะเขาว่างอะแล้วอุ้ยลงมาแล้วแม่ก็เลยบอกว่าชาอ้วก แล้วดูเขาอ้อนอุ้ย
ชาเป็นไรอ่ะ อุ้ยชาเป็นไรเนี่ย
โอ้โหดูหน้าดิดูหน้าอ้อนอุ้ยดิ
ชาอ้วกเหรอลูกชาอ้วกเหรอ
อืม โอ้ลูก เนี่ยเขาอ้อนอุ้ยนะแม่เคยเห็นไหมเนี่ยเขาอ้อนอุ้ยนะคะ แต่เวลาตีก็ตีกันนะ
ชาอ้วกเหรอ
เนี่ย
กินน้ำยังกินน้ำไปยัง
ดูดิ
กินไปแล้ว
โอ้ยหมาเอ้ย สุดยอด
กินไปแล้วอ๋อ
ดูหน้าดูตาดิ ไม่มีฤทธิ์แล้วเหรอลูกเหรอ ชาไม่มีฤทธิ์แล้วเหรออ้อนพี่อุ้ยเหรอลูก เออเดี๋ยวขึ้นไปเปิดแอร์อยู่กันเลยนะเดี๋ยวแม่ทำงานเองโอ้โหรู้เรื่อง <laughs> หมาเอ้ย อ่ะกินน้ำมากินน้ำมาลูกมานี่นะคะถ่ายให้ดูว่าเขาอ้อนอุ้ยลงมาแล้วเขาอ้อนอุ้ยรักอุ้ยไหมบอกก่อนรักอุ้ยไหมรักโอ้โห <laughs> โอ้รักรักบ่อยด้วยโอเคโอเคโอเค สุดยอดจริงๆเอ้ย
ข้าวแล้วเออ